ในข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับ โจทย์ก็บอกว่าเซลล์เนี่ยคือหน่วยย่อยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุด ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า จะต้องใช้อุปกรณ์ในข้อใดในการสังเกตรูปร่างลักษณะของเซลล์ ง่ายๆเลยครับ อุปกรณ์เดียวที่ใช้ดูเนี่ยมันคือกล้องจุลทรรศน์ กล้องจุลทรรศน์ ทีนี้เขาต้องการอยากจะถามนักเรียนว่าหนูรู้เปล่าว่ากล้องจุลทรรศน์อ่ะมันเกิดจากเลนส์แบบไหนมาประกบหรือมาเป็นส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์นี้กูก็บอกเลยว่ากล้องจุลทรรศน์นั้นคือคือโครงสร้างของเลนส์นูนนะครับกับเลนส์นูนมาอยู่ด้วยกันแบบนี้ดูนะครับ นี่ภาพอย่างนี้นะครับกล้องจุลทรรศน์เนี่ยนะครับหลักๆแล้วมันจะประกอบไปด้วยเลนส์สองชุด คือเลนส์ที่อยู่ใกล้ตาเราเรียกว่า eye piece หรือเลนส์ใกล้ตา กับเลนส์ที่อยู่ใกล้วัตถุนะครับเลนส์ที่ใช้ในการในการขยายหลักเนี่ยเราเรียกว่าเลนส์ใกล้วัตถุหรือ objective piece lens นะครับไอ้เจ้า eye piece หรือเลนส์ใกล้ตาเนี่ยปกติแล้วเลนส์เอ่อกล้องจุลทรรศน์ทั่วไปเนี่ยจะมีกำลังขยายของเลนส์ตัวนี้อยู่ที่ สิบ เท่าสูงสุดคือ สิบห้า เท่า ส่วนเลนส์ใกล้วัตถุเนี่ยกำลังขยายก็จะมีตั้งแต่ สี่สิบ เท่า หกสิบ เท่า แต่สูงสุดคือ หนึ่งร้อย เท่า ดังนั้นเจ้าเลนส์ใกล้วัตถุเนี่ยจึงต้องเป็นเลนส์นูนที่มีกำลังขยายมากกว่าเลนส์ใกล้ตา ดังนั้นง่ายๆเลยครับข้อนี้ตัด choice ที่ไม่เกี่ยวข้องเป็นเลนส์เว้ากับเลนส์เว้าออกไปก่อนเหลือแค่เลนส์นูนกับเลนส์นูนกับเลนส์นูนกับเลนส์นูนด้วยกันคำตอบคือข้อ สอง เท่านั้นนะครับเลนส์นูนที่อยู่ใกล้ตาเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าเลนส์นูนที่อยู่ใกล้วัตถุ เนื่องจากเลนส์นูนใกล้วัตถุจะมีขนาดใหญ่กว่า เพื่อให้มีความสามารถในการขยายมากกว่านั่นเอง อย่างหนึ่งเลนส์นูนที่อยู่ใกล้ตาเนี่ยหากมีขยายหากมีขนาดใหญ่มากเกินไปเนี่ยภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยตาเราจะมองเห็นได้ไม่ครบไม่ทั่วถึง เพราะภาพทั้งหมดจะเข้าสู่เอ่อเอ่อม่านตาของเราเนี่ยไม่ได้นะครับรูม่านตาเราเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นเลนส์ใกล้ตาเนี่ยครับจะต้องมีขนาดเล็กกว่าเลนส์ใกล้วัตถุนะครับข้อ ยี่สิบเจ็ด ตอบข้อ สอง นะครับผม